ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้จะมาแลก Fermín โลเปสนะครับผม Fermín โลเปสของบาร์เซโลนาที่ อยู่ใน eFootball Point นะ โอเค รับของก่อนนะครับผม Fermín โลเปสโอเค นะ Fermín เป็นกองกลางนะ เป็นกองกลาง โอเค 40,000 เยอะพอสมควรนะฮะเยอะพอสมควร อีก20 วันเหรอว่ามันเยอะเหลือเกิน นะฮะมันเยอะซะเหลือเกิน มา Fermín นะครับผม hole player ด้วยนะ hole player ยืนกลางรุกได้ยืนปีกซ้ายได้ นะครับผม จับขาหลอกไทยบอลทะลุช่องโอเคยิงลูกพุ่ง นะไป แลกฟรีกันดีกว่า นะฮะเดี๋ยว โอ้โห login แป๊บนึงโอเค แหมระบบการแลกเนี่ยมันก็ยากขึ้นนะ เนี่ยบางคนก็งงๆอ่ะนะ ฮะแต่จะแลกปุ๊บได้เลยเหมือนแต่ก่อนต้องมาเข้า login อีกนะครับผมโอเค เรียบร้อย เรียบร้อยหรือยังเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปรับที่ ตรงซองจดหมายมาแล้วนะครับผมนะ Fermín รับมา โอเค สวยๆนะฮะโอเคสวยๆของฟรีของฟรี นะเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยไหมโอเค ไป up level กันดีกว่า up level กันดีกว่านะ up level เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยืนกลางรุกได้นะโอเค up level ในกลางรุกนี่แหละ up level ปึ๊บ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 อุ้ย ไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะ นะ ไม่น้อยนะโอเค มา up stat นะครับผมตามสูตรฮะ ส่งบอล12นะครับผม ส่งบอลเนี่ย up 12ก็เน้นจ่ายบอลนั่นแหละ นะฮะ ขึ้น90นะ ขึ้น90นะครองบอล9ฮะ ครองบอล9โว้วไม่ธรรมดาว่ะ ไม่ธรรมดาว่ะเด็กซี่ฮะ เด็กซี่ โลเวอร์9เชี่ย เชี่ยโลเวอร์9มา มาได้อยู่นะ นะแล้วก็ defense อีก5โอ้ยมีเกมรับด้วยว่ะ มีเกมรับด้วยว่ะ defense อีก5สวยนะครับผม ดูจาก stat แล้วเนี่ยขึ้น90หลายตัวเลยว่ะแต่ overall แค่92เองนะเนี่ย overall 92แต่ stat เนี่ยขึ้น90หลายตัวเลยนะเนี่ย ธรรมดาที่ไหน นะครับผมโอเค ไป confirm Fermín โลเปส นะ สวยๆ95นะครับผม boost ได้95ดูซิ stat boost 20 ปี นะ hole player โอ้โห ไม่ธรรมดานะดูดิ นะ ball control 93 และบอลกับตัว 90 ส่งสั้น 93 คือดีมากเลยนะเนี่ย เฮ้ย ธรรมดาที่ไหน นะฮะ พลังการยิง 90 โอ้โห เชีย stamina ก็ไม่ได้น้อยนะ 88 เชียดีจังวะ overall เอาจริงนะสัก 96 ก็โอเค 97 ก็ไม่แย่นะแต่สัก 96 ก็โอเคนะเนี่ยดูดิ นะครับผมครองบอลจ่ายบอลดีมากจบสกอร์ได้อีก นะครับผมเกมรับก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ครองบอลดีอ่ะพลังการยิง 90 โอ้โห ยิงไกลสวยๆเพิ่ม skill ได้นะหา skill ยิงไกลมาใส่เจียมเลยนะครับผมโลเปสเอาเรื่องเฟมิโลเปส นะแล้วก็ตำแหน่งที่เล่นได้ก็เยอะเลยอ่ะยืนนี่ก็ได้นะแต่ถ้ายืนนี่เนี่ย อาจจะไม่ค่อยเหมาะถ้าเป็นกลางรุกน่าจะดีที่สุดผมว่านะ ถ้าเป็นกลางรุกน่าจะดีที่สุดเพราะว่าด้วยจาก stat แล้วเนี่ย ถ้ายืนกลางเนี่ย เกมรับมันก็ไม่ได้แบบเยอะมากไงมันเป็นสีแดงเลยไง นะแต่มันเป็น hole player นะคือมันวิ่งขึ้นกรอบเขตโทษอยู่แล้วนะครับผมโอเค น่าจะกองกลางหรือกลางรุกได้หมดแหละผมว่านะเฟมิโลเปสสวยๆนะครับผมไม่แย่นะไม่แย่แค่ overall น้อยไปหน่อยแค่นั้นเองแต่ stat ข้างในไม่แย่เลย นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลังเฟมินโลเปสนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.